สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Chonakan Chaiprathum รหัส ศูนย์หนึ่งสาม วันนี้จะมานำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดชัยนาทค่ะ ที่มานะคะ จังหวัดชัยนาท เดิมสะกดว่าชัยนาท เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลางของประเทศไทยนะคะ มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดต่างๆ ตามเข็มนาฬิกาจากทิศเหนือ ได้แก่ จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดสุพรรณบุรี และจังหวัดอุทัยธานีค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวที่แนะนำนะคะ สุโก้ยคาเฟ่ค่ะ เป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นสุดชิค ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ร้านตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่น มีที่นั่งให้เลือกทั้งด้านในร้าน ในสวน และริมน้ำชิลๆ เมนูก็มีให้เลือกหลากหลายมากเลยค่ะ ทั้งโมจิสตรอเบอรี่ วาราบิโมจินะคะ โมจิหยดน้ำ ดังโงะ Japanese Cheesecake นะคะ และเค้กเมนูอื่นๆอีกเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ยังมีเมนูเครื่องดื่มให้เลือกอีกหลายเมนูเลยค่ะ แถมมุมถ่ายรูปก็เยอะมาก ทั้งสวนสไตล์เซน สวนริมแม่น้ำ บรรยากาศดีเลยค่ะ ใครสายคาเฟ่ญี่ปุ่น สายขนมญี่ปุ่นนะคะ ไม่ควรพลาดเลยค่ะ การเดินทางไปจังหวัดชัยนาทนะคะ การเดินทางนะคะ ถ้าเดินทางด้วยรถยนต์นะคะ ชัยนาทอยู่ห่างจากกรุงเทพไปประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรนะคะ โดยเดินทางไปตามทางหลวงหมายเลขหนึ่ง ประมาณ กม.ที่ ห้าสิบ มีทางแยกเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข สามสิบสอง ผ่านอ่างทอง สิงห์บุรี ประมาณ กม.ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะคะ จะมีทางแยกซ้ายมือเข้าสู่หมายเลขหนึ่งไปชัยนาทอีก สิบ กิโลค่ะ ถ้าเดินทางโดยรถโดยสารประจำทางนะคะ จากกรุงเทพมีรถโดยสารประจำทาง ปรับอากาศและรถโดยสารธรรมดาออกจากสถานีขนส่งสายเหนือ โดยเริ่มบริการตั้งแต่ตีห้าครึ่งถึงห้าโมงเย็น ขออภัยค่ะ ห้าโมงครึ่งนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สองชั่วโมงครึ่ง ราคา แปดสิบเก้า บาท และ เจ็ดสิบห้า บาทตามลำดับค่ะ การเดินทางไปสุโค่ยคาเฟ่นะคะ หากมาทางสะพานใหม่ จะอยู่เลยวัดป่าเจ้าพระยามาเล็กน้อย บนถนนชัยณรงค์ ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท รหัสไปรษณีย์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ มีบริการที่จอดรถด้วยนะคะ ช่องทางติดต่อ ทาง เฟซบุ๊ก นะคะ ก็จะเป็นสุโก้ยคาเฟ่ค่ะ ส่วนตำแหน่งที่ตั้งเป็นสุโก้ยคาเฟ่ ถนนชัยชัยณรงค์ ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาทค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์หกห้า เจ็ดแปดสอง สามหกหนึ่งเก้า ค่ะ เวลาเปิดปิดทำการนะคะ จันทร์ จันทร์ถึงพฤหัสบดีนะคะ จะเปิดที่เวลา สิบนาฬิกา และปิดในเวลา ห้าโมงครึ่งค่ะ ส่วนวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ จะเปิดในเวลา แปดโมงครึ่ง ถึง ห้าโมงครึ่งค่ะ และนี่ก็นะคะก็คือ ใบปลิวสุโก้ยคาเฟ่นะคะ คำคำคมก็คือประสบการณ์ของการเดินทางจะคงอยู่ตลอดไปนะคะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ